ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกา FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ กับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถเงินล้านครับ นี่จัดคันใหม่ซะว่ามื้อนี้ผมอยู่ศรีเมืองยนต์ สาขาม่วง 30 เฮ้ย มันเริ่มสิบ่พอมือบ่ 40 เบิ่งครับ โอ้ L5228 นี่จ่าฝูงพันธุ์ใหม่ ตระกูล L ที่เด็ดจากค่ายคูโบต้า กระทิงดุ ลูกค้ามักสติกเกอร์กระทิงก็แถมให้ได้ นี่ โอ้ งามเว้ย เออ นี่ก็ 52 คือกันนะครับ งามงามงาม ต้องจัดละบ่ โอ้ เว้าซื่อซะ บริการดีเด้ ศูนย์นี่เขาเอาซื่อ 47 เขาก็ออกศูนย์นี่ล่ะ 11 12 ปีละ โทรนำทุกปีคือเก่าล่ะ แบบว่า พวกศูนย์บริการเพิ่นก็โทรนั่นนี่นี่นั่น ติดตามรถดีครับ มักมักมัก นี่ 5228 นี่รถครอบครัวก็มีครับเนี่ย 4028 นี่ตะเปาะกระทัดรัด น่ารักน่ารัก งานนา งานสวน เหมาะ นี่ 4028 บ่ธรรมดาครับ ตัวน้อยตะเปาะตะฮักดี แจ๋วอยู่นะครับ โอ้ งาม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  อันที่แรกเพิ่นเซลล์เพิ่นก็มาเว้ากับผมอยู่ดอก ผมก็สอบถามเบื้องต้นไว้แล้ว ผมก็เลยให้เพิ่นไปเฮ็ดงานซะ เดี๋ยวข้อยสิเว้าเองดอก ข้อยว่าซั่นดอก โปรโมชั่นกะฟรีดาวน์ก็มีครับ ลูกค้าเกรด A ลูกค้าใหม่กะน่าจะมีดาวน์อยู่ แต่ว่าถ้าแบบ A พัดพัดพัดบวกนี่ฟรีดาวน์เอารถไปใช้เลยนะ กะสำหรับ 5228 ตัวใหม่นี่ก็สิมีทั้ง 1,500 1,600 นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกใช้เลย แล้วกะกำลังนี่มหาศาล 4 สูบ 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ บ่ธรรมดา 52 แรงม้า แรงบิดรอบต้นกลางปลาย จวดจาดฟาดยาวแน่นอนนะฮะ สำหรับผู้ใดสนจิตสนใจ นี่ แล้วก็เบาะ เบาะ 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 นี่ เบาะก็บ่แม่นแบบเก่าเด้ ไม่ใช่แบบตัวเดิมแล้วนะครับ นี่สำหรับผู้ใดมักเนาะ L5228 รูปโฉมงามนะครับ นี่สวยนะ แล้วก็กะบริการส่งทั่วประเทศ คือเก่าคือเดิม หรือว่าผู้ใดสนจิตสนใจ คันบ่กิ่งกลางหาเพิ่นก็กิ่งกลางหาผมก็ได้ครับ ทักผมก็ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้บ่ยาก เดี๋ยวจั่งสิเอาเลขโทรเอาหยังขึ้นใส่ชื่อคลิปให้นะ สำหรับผู้ใดสนจิตสนใจ โอ้ ศรีเมืองยนต์ สาขาม่วง 30 ครับ ตัวนี้กะบ่ต้องเข้ามาหาก็ได้ครับ สนใจกะเพิ่นกะแบบว่าบริการฮอดหม่องฮอดบ่อนเลย กะหรือว่ากะติดต่อทางลงทางไลน์ ยื่นเอกสารลีสซิ่งเรียบร้อย ถ้าแม่นลีสซิ่งผ่านกะจั่งเอาสำเนาตัวจริงก็ได้คือกันนะครับ เฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ย บ่ต้องมาศูนย์ให้ยากนะ ถ่าอยู่เฮือนนะครับ เอกสารผ่านปั๊บ เพิ่นก็ไปเอาสำเนาตัวจริง เฮ็ดเรื่องยื่นกู้ จบ ผู้ใดซื้อสดก็จัดไปเลยนะ ง่ายๆ โอ้ บริการหลังการขายก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ 11 ปี อย่างบ่มีต้องโทรหาคัน 47 ผมน่ะ ปีละสองเทื่อนะ นี่ ก่อนลงนานี่โทรแล้ว ออกเซอร์วิสเดย์อยู่ไส อยู่ใกล้ กะเพิ่นกะโทรหานะครับ ใกล้หม่องใดก็เข้าเฮ็ด มือบ่ดำเนาะ สำหรับเจ้า L5228 ผู้ใดสนจิตสนใจ ตู้แอร์ก็มีนะครับเด้อ ตู้แอร์นะ ตอนเพิ่นเอารถไปส่งอยู่ ตู้แอร์มันจอดนี่ ตอนนั้น ผมมาบ่ทัน เพิ่นเอาไปส่งแล้ว ตู้แอร์กะโปรโมชั่นกะมี รับประกันตู้แอร์นะปีหนึ่ง กระจกแตกกะเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ บ่จำกัดจำนวนชิ้น บ่ว่าสิแตกทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลังประตูประเตอ กะอยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน เพิ่นกะจัดให้ บ่มีค่าใช้จ่ายนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกัน สำหรับผู้ใดสนจิตสนใจแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ นึกถึงคูโบต้า นึกถึงศรีเมืองยนต์ว่าซั่นนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกัน เป็นหยังผมจั่งได้เข้ามารีวิวก็คือ ผมก็เป็นลูกค้าเพิ่นอยู่นี่เนาะ นะ กะเพิ่นก็บริการหลังการขายก็ดี แล้วก็เวลาส่งมอบนี่ก็ เพิ่นส่งมอบ เพิ่นไปแบบอบอุ่นครับ ไปอบอุ่นไปหลาย นี่มีดอกมงดอกไม้ กุญแจดอกบักใหญ่ แล้วก็สาธิตการใช้งาน แนะนำการใช้งานให้แบบเต็มที่ว่าซั่นเถาะนะ ก็เลย สนจิตสนใจก็ติดต่อมาผมหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ฝ่ายขายให้ บ่ยากจักเม็ด หรือว่าสิกริ๊งกรางมาสอบถามนำผมโดยตรงก็ได้นะ เดี๋ยวเป็นธุระปะปังให้ บ่ยาก บ่ยาก บ่ยากเนาะ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเลยครับ แทรกเตอร์คูโบต้า นี่ นึกถึงคูโบต้า นึกถึงศรีเมืองยนต์ ตัวนี้สาขาม่วง 30 ครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมนะครับ ส่งทั่วประเทศเนาะ ส่งกะบ่ยากครับ บ่มีค่าใช้จ่าย บ่สิเป็นอำนาจ ยโส ส่งได้เบิด ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกัน หรือว่าผู้ใดมันบ่พอมือ ใส่ 36 อยู่ ใส่ 40 อยู่ มันบ่พอมือ มันอยากตึงมือ อยากได้ 52 เอา กริ๊งกรางมาหา จัดให้ ของแจกของแถมหลากหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่รถไปจนมาเบิด ได้แบกเอานำ นี่ ไผมักสติกเกอร์กระทิงแถมไปเลย สติกเกอร์กระทิง หรือไผมักโลนๆ เนี่ย บ่มักสติกเกอร์ก็แนวนี้ก็ได้ แต่ว่าผมสอบถามทีแรกอะ สติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์กระทิงน่ะมันมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าว่าเบิ่งคลิปบ่าวอุบลนั่น เดี๋ยวแถมให้ว่าซั่น ตรวจเช็คระยะฟรี 5 ปี ตัวนี้มันกะรับประกัน 2 ปีนะฮะ 2 ปีหรือว่า 1,500 ชั่วโมง แล้วแต่อันใดสิฮอดก่อนฮอดหลังเนาะ กะถ้าคร่าวๆ นี่นะฮะ ตัวนี้กะเช็คระยะ บ่ว่าสิเป็นชุด 50 ชั่วโมงแรก หรือว่า 400 ชั่วโมงแรก ถ้าบ่เกินระยะรับประกันนี่บ่ได้เสียเงินเด้ นี่สำหรับโปรโมชั่นตัวใหม่เขา โอ้ ก็ถือว่าก็ โอ้ ประหยัดไปได้หลายนะฮะ เพราะว่าเช็คระยะชุดใหญ่น่ะ ต่ำๆ น่ะ มี 6,000 เนาะ ก็ถือว่าแจ๋วๆ เดี๋ยวสิกริ๊งกรางเลขโทรให้ บ่ยากจักเม็ดนะครับ เดี๋ยวใส่เลขโทรไว้ชื่อคลิป หรือว่าในใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวใส่เลขโทรไว้ให้เด้อนะครับ เอา ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม